สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันในช่องปลาหลีร้อยแปดอาชีพนะคะ วันนี้พามาดูว่าวควายพี่หลีค่ะพี่หลีปล่อยว่าวควายแล้วนะคะ ครั้งเดียวครั้งแรกขึ้นเลยนะคะดิฉันถ่ายไม่ทันนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้อากาศร้อนมากค่ะทุกคนเย็นๆอากาศร้อนมากๆตอนเย็นๆอากาศตอนเย็นร้อนมาก พี่หลีได้ปล่อยว่าวควายไปแล้วนะคะ ค่ะแต่งให้หนักหัวนิดนึงนะคะ ตอนนี้ว่าวควายขึ้นดีมากค่ะสายซ้ายสายขวานะคะ บางคนมาดูคลิปว่าวควายแล้วถามว่าทำไมไม่ทำให้ว่าวมันนิ่งๆนะคะ ว่าวควายเขาไม่นิยมเล่นให้นิ่งนะคะ ว่าวควายจะนิยมเล่นสายนะคะสายซ้าย สายขวา ให้เท่าๆกันนะคะไปซ้ายไปขวาแบบนี้นะคะ ในการแข่งขันว่าวควายนะคะเขาจะแข่งกันโดยการขึ้น สายสวยงาม ไปซ้ายเท่าไหร่ให้ไปขวาเท่าๆกัน ประมาณนี้นะคะทุกคน
ลูกยังไม่มา
ของพี่ลีถือว่าสายสายก็ปกตินะคะในการเล่นเนาะแต่ถ้าเป็นของนักแข่งนะคะเขาจะต้องสายเท่ากันนะคะซ้ายขวาซ้ายขวาเท่ากันนะคะน้ำหนักการสายไปสายมานะคะทำไมถึงเล่นให้สายทำไมไม่ให้นิ่งเพราะว่า ว่าวควายเขาแข่งเสียงดังเสียงดีนะคะ ขึ้นสวยลีลาสวย แล้วก็เสียงดัง ถ้าว่าวไม่สายนะคะว่าวจะไม่ดังนะคะ แอกหรือว่าธนูนะคะ เวลาขึ้นด้านบนแล้วต้องสายซ้ายขวาถึงจะมีเสียงนะคะ ถ้าว่าวอยู่นิ่งๆมันจะไม่มีเสียงนะคะเพราะฉะนั้นเวลาการแข่งขันเขาจะนิยมสายซ้ายขวา นะคะแล้วก็มีเสียงดัง ของเราทำเล่นนะคะปกติได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะอันนี้คือว่าวควายยักษ์
ถ้าได้มันไปดีๆนะ
อืม
ทำไมพี่แก๊งนะกิ๊ด
ถ้าได้ว่าวอ่าไม้ไม้ไผ่ดีๆนะคะพี่หลีบอกน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะอันนี้ไม้ไผ่ของเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะทุกคน
อันนี้ก็ อืม ไม่เดี๋ยวไม่ต้องมาเอาเหล็กเว้ย ไป
อืม ก็ประมาณนี้ค่ะ ไหมคะพี่หลีนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ร้อน หลอดอย่างนักเลย ขนาดแดดตีสิกึ่งไงนะ
ตอนนี้เวลาสี่โมงครึ่งนะคะสี่โมงเย็น
ลุ่มแรงต่อแรกลุ่มกระบุนแรงอย่างนึง
แดดกำลังร้อนๆเลยค่ะทุกคน
ควันเลยหมอ
อย่าไปปล่อยหมากแรงล่มไม่ดีปล่อยขนาดนั้นก็พอแล้วพอเลย
มันก็จี
มันข้อเชือก <laughs> ขึ้นดีนะคะโอเคนะคะตอนนี้เรามาปล่อยที่ท้องทุ่งที่เดิมที่ประจำของเรานะคะ
แต่ลมยังมาไม่ไม่ทุกทีลมต้องมาโอเคบ้างเลย
ลมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะรอลมดีๆเราจะปล่อยให้ดูอีกทีค่ะ
ลมยังไปนี่เลย นี่กำลังมาลมลมมันยังไป ลมมันอย่างนี้นะ
ลมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ทุกคน แต่ว่าขึ้นโอเคอยู่นะ ควันควันควัน ควันห้าลมไม่หรอ
บอกว่าอิน
บอกหัวเลย เพิ่มหัวเลย
ต้องไปทำอย่างนั้นเลยที่หมายกาไป ไกลตักที่ทิพย์เงาพอดี เอาหมายกาไหม
เพิ่มไม้คาบให้แน่นกว่านี้ ให้ใหญ่กว่านี้นะ
เองได้เดียว
แอกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไม้คาบที่ว่าไม้หนีบของเขาอะเอาให้ใหญ่กว่านี้สักนิดนึง ให้หนักกว่านี้ ประมาณนี้ค่ะทุกคน
เลยบอก <laughs> ลมแรงอ่ะลมแรง ลมแรง
เห็นว่าเอาไม้ไอ้ไม้ไหลสดมาให้น้องเห็นไหม
อยู่ในรถนะ
เห็นไม่เห็น
อยู่ล่างบ่อ ล่างบ่อที่น้องนัง
สรุปคือว่าวควายยักษ์ของเราขึ้นโอเคนะคะสำหรับเราคือขึ้นดีนะคะสำหรับเราคือขึ้นดีค่ะสายซ้ายขวาประมาณนี้นะคะ
ลมดีๆ แบบนี้ครับ
ทุกคน ตอนนี้ดิฉันก็จะผูกไว้นะคะ พี่หลีก็จะผูกไว้กับ อ่ะต้นต้นหญ้าต้นไม้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะไลฟ์สดกันในช่องสัตว์โลกน่ารักบ้านปาลีนะคะใครอยากดูต่อยาวๆก็ไปดูกันได้ในช่องสัตว์โลกน่ารักบ้านปาลีนะคะตอนนี้กำลังทำเวลาทำชั่วโมงในช่องสัตว์โลกน่ารักบ้านปาลีติดต้นไม้ผีแม่เอามีดไปฟันมั้ง นี่ประมาณนี้นะคะ เอามีดไปฟันวะ
ไม่มี
เนี่ยค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะดิฉันขออนุญาตไปไลฟ์สดก่อนค่ะถ่ายให้ อ่า เอฟ ซี ว่าวควายยักษ์ได้ดูกันประมาณนี้ค่ะสรุปคือขึ้นดีค่ะแต่เพิ่มหัวอีกสักนิดก็น่าจะโอเคนะคะ ต้องเพิ่มเลยนะคะเนี่ยค่ะการทำว่าวก็ต้องทำไปลองไปแล้วก็ เพิ่มไปนะคะ
ตัวหน้าไว้ทำซ่องแม่นาเดี๋ยวเอาไว้ปีแข้งทีนี้
อืมพี่ลีบอกว่า
นี่ลองทำเล่
ตัวหน้าจะทำสองเมตรห้าเลยนะคะ จะเอาให้ปีกแข็งนะคะอันนี้ปีกนวลนะ
เดี๋ยวทำไม้ไปก่อน
อันนี้ปีกอ่อนแต่หาไม้ไผ่ก่อนนะคะทุกคนพูดทิ้งไว้ค่ะ <laughs> ประมาณนี้นะคะขออนุญาตไปไลฟ์สดก่อนนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เชือกพี่หลีเบอร์หกสิบนะคะทุกคน ก่อนหน้านี้พี่หลีใช้เชือกเบอร์ร้อยยี่สิบนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้เบอร์ หกสิบนะคะ ตอนนี้เชือกที่เล่นอยู่คือเบอร์หกสิบนะคะทุกคน เชือกเบอร์หกสิบนะคะ เบอร์หกสิบ ก่อนหน้านี้ที่เราไปเล่นที่ริมทะเลใช้เบอร์ร้อยยี่สิบนะคะ ค่อนข้างจะหนัก อันนี้หกสิบกำลังดีเลยค่ะกำลังสวย แต่ถ้าเล่นลมทะเลน่าจะเก้าสิบกำลังสวยค่ะ อันนี้ปีกอ่อนนะคะ เอาสักหกสิบพอดีค่ะ ถ้าปีกแข็งก็น่าจะเก้าสิบ ร้อยยี่สิบรู้สึกจะหนักไปนะคะ ประมาณนี้เนาะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ